ชวนนักศึกษามาทำหลอกนักศึกษามาทำนะวิชาการจัดการเรียนรู้นะคะ นักศึกษาจะต้องทำนวัตกรรม แล้วอาจารย์ก็จ่ายเงิน นะคะ อาจารย์ได้เงินวิจัยมาเมื่อปีที่แล้ว อาจารย์ก็เลยบอกว่าใครมีความใหม่อาจารย์ให้รางวัลทั้งหมด6คน คนละ 1,000 บาท ก็รับทรัพย์กันไปนะคะ แต่การจดเนอะก็ต้องมีชื่ออาจารย์กับชื่อเรา เพราะอาจารย์เป็นผู้แนะนำแล้วก็เป็นผู้กระตุ้นเพื่อให้เราทำงานตัวนี้เกิดขึ้น เดี๋ยวห้องเราเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่ง รอบนี้งบอาจารย์ได้เยอะกว่าเดิมอีก พอยิ่งทำงานอ่ะ เราทำสำเร็จอ่ะ คนก็อยากจะให้เราทำนะคะ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย แล้วเราก็บอกว่ารอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนักศึกษานะคะ ต้องเริ่มทำก่อน ตอนแรกอาจารย์ก็ทำฟรีนะคะ ยื่นเมื่อ2เดือนที่แล้วเองนะคะ มาดูกันชุดการเรียนรู้ประกอบคำประสมนะคะ ดูอันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดูวิธีการนำไปใช้นะคะ แล้วก็ จบแล้วนะคะ จะมาเป็นเรื่องของพวกเราเป็นเทคโนโลยีแทนแล้วนะคะ อาจารย์และนักศึกษาไม่ได้เป็นเจ้าของเนอะ พวกสิทธิบัตรพวกเนี้ย ค่า ทั้งหมดเลยอะเกือบ10,000 บาท นะแต่ถ้าเป็นของมหาลัยอะเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย นะคะแต่ถ้านักศึกษาจะไปใช้ในการที่แบบว่า ใช้ในการเรียนการสอนเนี้ยก็แจ้งมหาวิทยาลัยนิดนึง นะคะ มหาลัยก็ไม่ได้คิดตังเราเพราะเราเป็นผู้สร้างนะคะ นี่นะคะ เป็นมหาลัย อาจารย์แล้วก็มีนักศึกษาอยู่ด้านหลังนะคะ เพราะว่าอาจารย์ทำให้เราจดฟรีนึกออกไหม อาจารย์เป็นคนกระตุ้นทำให้เกิดขึ้นได้ นี่ เอาไม่ใช่ อันนี้ตัวแทน นี่ค่ะ เพื่อนเรา เกตวิมลวีระแก้วนะคะ งานชิ้นนี้อาจารย์ได้นำไปใช้กับครูด้วยนะ เอาไปประยุกต์ใช้ เขาก็ทำเรื่องชุดการเรียนรู้ประกอบคำผสม ตอนแรกเขาไม่ยอมให้จด อาจารย์ก็เลยบอกว่าคำผสมของอาจารย์อ่ะ อาจารย์ขอแค่ยึดตามคำนี้แล้วก็มีความหมายเพิ่มขึ้น โอ้ยเขาก็ด่าอาจารย์แรงเลย เขาบอกว่าอาจารย์ไม่ได้ดูหรอคะว่าคำผสมวงล้อเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้ว แล้วมันก็เก่าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีความใหม่ อาจารย์ก็เลยบอกว่า ของอาจารย์อ่ะด้านหลังมันจะมีความหมาย ของคำผสม แต่ทั้งหมดที่เคยมีมามันไม่ได้มีความหมาย และอาจารย์จะยึดขอคำแค่เหล่านี้เท่านั้น นักศึกษาเกตวิมลไม่ได้เขียนพวกนี้นะอาจารย์พลเขียนเอง เขียนเมื่อไหว <laughs> เขาเคยเขียนเขาเขียนมาแล้วแต่มันใช้ไม่ได้ เนี่ยอาจารย์ก็ต้องไปหามาว่าแบบ มีสื่อการเรียนการสอนอันไหนไหมที่เขาขอนะคะ แล้วของอาจารย์มันเพิ่มยังไง เนี่ยชุดฟันเฟืองนะคะ การอ่านตัวพยัญชนะและสระต่างๆ จากทั้งหมดเนอะ อาจารย์มีวงล้อที่เป็นคำ ลูกเล่นลูกจ้างลูกไล่ลูกหินนะคะแล้วก็ด้านล่างจะมีชุดความหมายอีกทีหนึ่ง เพื่อให้เด็กเขาฝึกอ่าน นะคะ มาดูภาพเลย เขียนยากไหมล่ะยาก เหนื่อย <laughs> ลูกเล่นหมายถึงลูกเล่ห์เหลี่ยมหรือชั้นเชิงลูกจ้างหมายถึงอะไรนะคะคำประสม ข้อถือสิทธิ์ เป็นคำที่เราไม่ค่อยเข้าใจหรอกมันเป็นภาษาทางกฎหมาย พอดีอาจารย์ลงเรียนเพิ่มอาจารย์ก็เลยพอรู้เรื่องชุดการเรียนรู้ประกอบคำผสมจัดให้ประกอบด้วยนะ ไม่ผิด เป็นภาษาทางสิทธิบัตรนะคะ ส่วนของวงล้อ เขามีรูปว่าวงล้อคือหมายเลข10ซึ่งจัดให้มีลักษณะเป็นวงกลมมีด้านหนึ่งมีการระบุคำหลักที่เป็นคำมูลหนึ่งคำและอีกด้านหนึ่งในระนาบเดียวกันจัดให้มีช่องว่าง อ่ะอยู่รูปที่ ตัวอักษรชี้รูปที่11ข้อความ11ชี้มาตรงช่องว่าง ที่ถูกจัดทำขึ้นให้สามารถทะลุผ่านมายังคำมูลส่วนฐาน นะจะเป็นเลขที่20เพื่อให้เห็นการประกอบคำมูลอีกอย่างน้อยหนึ่งคำ มาดูกัน เนี่ย ห้ามมีลูกศรนะถ้ามีลูกศรกลมสั่งแก้รอไปอีก ครึ่งปี เนี่ยช่องที่11ที่บอกว่าเจาะทะลุผ่าน เนี่ย เหนื่อยมากอะไรก็ไม่รู้ มีตัวดึงนะคะเพื่อให้เห็นความหมายดึงออกมาให้เห็นความหมายของมัน21เนี่ยแล้วก็มีตามคำพวกนี้อยู่ให้ดึงออกมาได้ บทสรุปการประดิษฐ์ งานนี้ อาจารย์เนอะเป็นหัวหน้าเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ การอ่านการเขียนและการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้งบมา3 ล้านบาท ใช้ไป ไม่ถึง400,000จัดให้ผู้เข้าร่วมอบรมทั้งหมด 3,500 กว่าคน บางส่วนอาจารย์ตัดลง YouTube แล้วก็จะให้พวกเราออกมาดูด้วยเผื่อจะเป็นนวัตกรรมที่ใช้ ช่วงเปิดเทอมใหม่ๆที่อาจารย์ส่งลิงก์ให้เข้าร่วมอบรมอันนั้นแหละ อาจารย์เป็นหัวหน้าโครงการ นี่ อยู่ใกล้ตลาดบางกุ้งไม่กี่กิโลเอง <laughs> นะคะ อาจารย์กลับมาสัปดาห์เดียวบางกุ้งบูมเลย กลับมาก็นั่งเครียดติดโควิดเปล่าวะติดโควิดเปล่าวะนะคะ ที่สมุทรสาคร นะคะอาจารย์ ไปจดที่ สุพรรณบุรีนะคะ ก็เลยทำให้มีผู้เข้าร่วมเยอะเนาะจัดทั้งหมด38หลักสูตร38ครั้งนะคะ10หลักสูตร ที่สุพรรณบุรี 3,500 คน แล้วก็นำงานของน้องเกดวิมลเนี่ย เพื่อนมั้ง นะคะ มาใช้ด้วย โดยอาจารย์ก็แบบ ขายงานเนอะ บางคนน่ะมีงาน อาจารย์ก็ว่างานมันก็ไม่ได้อะไรมากหรอกนะ แต่ว่า ขึ้นอยู่กับการเสนอขายอ่ะนี่ มีของ10 บาทขายไงได้100นะคะ อาจารย์ก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นงานวิจัยและนวัตกรรมของบ้านสมเด็จเลยนะ ที่จะนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ ปกติเราอะทำโครงการขึ้นมาเราก็ไม่เคยที่แบบว่าจะนำงานวิจัยหรืองานนวัตกรรมมาใช้นะคะ แต่โครงการปี64เนี้ยมีจุดแข็งคืออันนี้ แล้วอาจารย์เอางานเนี้ยไปแข่งประกวดของมหาลัยด้วยนะ วันอาทิตย์ที่12นะอาจารย์ต้องขึ้นนำเสนออีกรอบหนึ่ง เนี่ยโครงการบอกว่าผู้เข้าร่วมไม่น้อยกว่า 1,500 คน แต่ 3,500 อาจารย์นับซ้ำเนอะ มี เอก วิชาการจัดการเรียนรู้อ่ะเขายกเอก นะคะ อาจารย์ก็ส่งประชาสัมพันธ์เหมือนวิจัยเหมือนที่อาจารย์ส่งเข้ากลุ่มวิจัยอ่ะ นะคะ แต่อันนั้นเขาเข้ายกเอกแล้วเขาก็ได้เกียรติบัตรกันไปนะคะ <laughs> ค่ะ มาดูหน้าตาเกรดวิมลเขาก็จะมีแบบเกณฑ์ประเมิน มีข้อสอบมีอะไรให้นะคะ มี ใบงาน เฉลยใบงานให้เสร็จสรรพเลย แบบทดสอบก่อนเรียน นะคะ เฉลยแบบทดสอบก่อนเรียนทำให้แบบคุณครูไปโหลดได้เลยนะคะ เนื้อหาเกี่ยวกับการสอน นะคะ ตัวอย่างภาพในเกรดวิมลนะคะ แล้วก็ จดอนุสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ เป็นรูปของมังคุด รูปของส้มนะคะ เนี่ยติดแอปเปิล ไม่ใช่ติดแอปเปิลติดสับปะรดนะคะแหมคือนึกเป็นพายแอปเปิลนะ แล้วก็กล้วยนะคะ เนี่ยก็จดออกแบบผลิตภัณฑ์ รูปอย่างเงี้ย ทั้งรูปอะค่ะ แล้วก็จดอนุสิทธิบัตรที่โชว์เมื่อกี้นี้ วิธีการทำวงล้อนะคะปริ้น อาจารย์ก็จ้างเขาเพิ่มให้ทำเป็น PDF ไฟล์มาเพื่อทำ นะแล้วก็บอกวิธีการทำให้ ทำเป็น PDF ไฟล์ นะคะ ส่งให้ครูไม่ใส่เลขหน้า ให้เขาตัดตามช่องเนี้ยมาวางทับกัน งานนี้ไม่ตรงกับอนุสิทธิบัตรนะ เพราะ ถ้าทำ3ชั้นน่ะ เด็กเล็กอ่ะมันจะปริ้นลำบากนะคะ อาจารย์ก็เลยบอกกับเกศวิมลว่าเอาความหมายมาวางเลยดีไหม นะคะ ตอนแรกอาจารย์ก็ดื้อรั้นอยากจะได้ให้มันตรงกับอนุสิทธิบัตรของมหาวิทยาลัย แต่ปรากฏว่ามัน3ชั้นนั้นมันยากจริงๆที่ จะให้ครูเขาส่งไปให้นักเรียนแล้วมันจะเปลืองกับโรงเรียนด้วย ไม่เหมือนอาจารย์ทำเป็นชุดขาย ถ้าอาจารย์ทำเป็นชุดขายอ่ะ แล้วให้ไปประกอบเองอ่ะ หนังสือเหมือนหนังสือ การ์ตูนที่มาแต่งตัวนึกออกใช่ไหมอย่างนั้นนะคะ คิดว่าจะทำอยู่แต่ยัง หลายเรื่องเลยยังไม่ได้ทำนะคะ เนี่ย คุณครูเขาก็มาตัดเนาะแล้วก็ให้นักเรียน นะคะหมุนไป เนี่ยก็คือเอามาประยุกต์นะคะให้สามารถนำไปใช้ในห้องเรียนได้นะคะผู้เรียนก็สนุกดีที่จะเอามาหมุนแล้วก็มาอ่านความหมายนะคะฝึกเรื่องของทักษะการอ่าน นะคะ การเขียนก็คือ การเขียนกับการวิเคราะห์อันนี้ก็มาใช้ในห้องเรียนแล้วนะคะ